รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ชมอรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับนี่คือรายการเกษตรนิวสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับเจอกันเป็นประจำครับที่ไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับวันนี้บรรยากาศเช้าๆผมพาทุกคนมาที่นี่เลยนะครับ Wood Rather สถานที่ที่บอกว่าเป็นคาเฟ่สไตล์แนวแคมปิ้งนั่นเองนะครับและแน่นอนครับไม่ได้พามาเที่ยวอย่างเดียวพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงวงการเกษตรด้วยนะครับสำหรับในช่วงแรกของเรานะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีข่าวสารในภาคของการเกษตรอะไรบ้างที่น่าสนใจไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันมนัชยาผิวเผือกค่ะในวันนี้ดิฉันอยู่ที่กรมชลประทานนะคะต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะในการพัฒนาแหล่งน้ำให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนานนะคะรวมถึงกรมชลประทานเองค่ะก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นฝายเขื่อนค่ะแล้วก็อ่างเก็บน้ำรวมถึงระบบในเรื่องของการส่งน้ำนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายไปยังเกษตรกรค่ะและก็รวมถึงชุมชนด้วยค่ะส่วนในวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติอย่างสูงเลยค่ะอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานค่ะกับท่านวิทยาแก้วมีนะคะซึ่งในวันนี้ท่านจะได้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะรวมถึงแนะนำในเรื่องของแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกนะคะท่านคะในวันนี้ค่ะต้องบอกว่าทางกรมชลประทานเนี่ยก็มีการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างมากมายค่ะแต่สิ่งสำคัญก็คือการใส่ใจในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะก็เลยอยากให้ท่านได้เล่าถึงสักนิดนึงค่ะว่ามีผลกระทบอย่างไรที่ทำให้เราจะต้องมาดูแลในเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ
การพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทานนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำตูระบายน้ำฝายนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่ากระทบต่อระบบนิเวศโดยรอบ หากว่า สิ่งที่กรมชลประทานนะครับก่อนดำเนินการพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับเกษตรกร ถ้าเราไม่ได้ดูรอบด้านด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่พวกเราคงทราบกันก็คือ อี ไอ เอ นะครับก็อาจจะเกิดปัญหาในการพัฒนาของโครงการดังกล่าวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้การดำเนินการแก้ปัญหาในการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทานเนี่ยเราจะต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์นะครับจำเป็นจะต้องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้นนะครับกรมชลประทานจะต้องดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมให้รอบด้านและก็ทุกประเด็นให้ครอบคลุมต่อครับ
ค่ะ จากที่ท่านกล่าวว่าการดำเนินการเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทีนี้อยากให้ท่านช่วยเล่านิดนึงค่ะว่ามีรายละเอียดในส่วนนี้อย่างไรบ้างค่ะ
จริงๆแล้วในการดูผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทานนะครับก็ เราก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเรา ดูรายละเอียดในเรื่องการกระทบถึงเก้าด้าน ทั้งเก้าด้านเนี่ยผมขอยกตัวอย่างในบางด้านแล้วกันนะครับในเรื่องแรกก็เรื่องด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าสิ่งที่เราไปพัฒนาโครงการไม่ว่าสร้างเขื่อนฝายต่างๆนะครับว่าได้กระทบป่าไม้กับสัตว์ป่ายังไงบ้างนะครับสิ่งที่เราให้ความสำคัญต้องดูละเอียดถึงโครงสร้างของป่าไม้ในพื้นที่ว่ามีลักษณะป่าเป็นประเภทอะไรบ้างนะครับมีลักษณะระบบนิเวศของป่าเป็นยังไงนะครับด้านสัตว์ป่าก็เช่นกันนะครับเราได้ดูละเอียดในเรื่องนอกจากไม่เพียงแค่ว่าสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่มีกี่ชนิดมีการกระจายตัวเป็นยังไงจำนวนเท่าไหร่นะครับนี่คือสิ่งที่ดูในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอีกด้านหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในเรื่องของด้านนิเวศทางน้ำนะครับและการประมงนี้เราก็ให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะกรมชลประทานเนี่ยหลายๆโครงการเราไปดำเนินการในพื้นที่ที่เป็นลักษณะอยู่ในลำน้ำปิดกั้นลำน้ำนะครับอาจจะส่งผลต่อนิเวศทางน้ำนะครับต้องไปดูว่าเรื่องของสัตว์น้ำอะไรบ้างปลามีผลกระทบในการขึ้นจะไปว่ายไปทวนน้ำขึ้นไปวางไข่ด้านเหนือน้ำหรือไม่อะไรพวกนี้นะครับสิ่งที่เราดูในเรื่องประมงเรื่องนิเวศทางน้ำด้านสุขภาพก็ด้านหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการสุขภาพก็ไม่ว่าช่วงการก่อสร้างช่วงหลังก่อสร้างกรมชลประทานก็จะดูว่าส่งผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เป็นยังไงนะครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆในเก้าด้านนะครับในเก้าด้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจากการศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นหรือการพิจารณาของคณะกรรมการชำนาญการนะครับซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเก้าท่านนะครับดูเล่มรายละเอียดที่เราศึกษาไปและถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับที่มีแหล่งเก็บกักเกินร้อยล้านนะครับพื้นที่กระทบเกินสิบห้าตารางกิโลเมตรนะครับเพิ่มตัว เอส เข้าไปอีกตัวหนึ่งนอกจาก อี ไอ เอ แล้วก็เป็น อี เอส ไอ เอ ดูเรื่องสุขภาพเพราะถือว่าเป็นการกระทบในการพัฒนาของกรมชลประทานและมีความรุนแรงค่อนข้างมากครับ
ทางกรมชลประทานนะคะมีการดำเนินโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่วันนี้นะคะต้องพูดถึงโครงการที่มีการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมที่ประสบความสำเร็จและชัดเจนค่ะ ขอให้ท่านได้ยกตัวอย่างโครงการเหล่านี้ค่ะ
พอเราศึกษาเสร็จผมย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนยกตัวอย่างนะก็พอเราศึกษาเสร็จว่าผลกระทบในด้านต่างๆแล้วเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของแผนปฏิบัติการจะดูเรื่องการป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมนอกจากดูเรื่องการป้องกันและลดผลกระทบแล้วเนี่ยดูเรื่องการป้องกันและเรื่องการแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับจะดูเรื่องการติดตามว่ามีมาตรการลดผลกระทบและป้องกันไว้แล้วเนี่ยมีการติดตามตลอดที่เราเรียกว่า อี ไอ เอ็ม พี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการอยู่ถ้าโครงการเด่นๆที่กรมชลประทานได้ดำเนินการในเรื่องมิติสิ่งแวดล้อมและก็เราได้รับรางวัลนะครับ อี ไอ เอ Monitoring Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดปราจีนบุรีที่เราได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จในปี ห้าเก้า หลังจากนั้นก็เก็บกักน้ำนะครับก็ได้โครงการตัวนี้ใหญ่มากนะครับสูงเขื่อน สามสิบ กว่าเมตร สามสิบสอง เมตรนะครับยาวเกือบ สี่พัน เมตรนะครับ สี่ กิโลนะครับค่อนข้างหนึ่งเก็บกักน้ำได้ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ระบบส่งน้ำก็แสนกว่าไร่นะครับครอบคลุม สอง อำเภอในส่วนของ สามสิบเจ็ด หมู่บ้านด้วยซ้ำนะครับที่กระจายเรื่องส่งน้ำไปนะครับโครงการนี้นะครับเราได้รับในเรื่องของรางวัลนะครับจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในปี หกสิบเจ็ด เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้มีการแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยตามเล่มศึกษาเราเนี่ยได้ค่อนข้างเด่นชัดนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการฟื้นฟูป่าโดยรอบมีการปลูกป่ามีการส่งเสริม อาชีพของเกษตรกรในพื้นที่นะครับค่อนข้างชัดเจนจนได้รับรางวัลนะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจของของกรมชลประทานโครงการหนึ่งที่เราได้ดำเนินการตามแผน อี ไอ เอ็ม พี ทำให้หลังจากที่กรมได้พัฒนาแล้วเราก็ได้ไปแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ และในวันนี้ท่านอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านไหมคะ ถึงทางด้านของการรักษาสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกันกับการพัฒนาแหล่งน้ำค่ะ
ก็ในส่วนของกรมชลมองอย่างนี้นะครับว่าการพัฒนากับการรักษาหรือการอนุรักษ์ จะต้องอยู่ภายใต้ความสมดุลนะครับเราถ้าพัฒนาเกินเน้นแต่การพัฒนาไม่ได้ดูมิติในเรื่องของการอนุรักษ์เราก็จะทำให้มีผลกระทบตามมาในระยะยาวได้ ถ้าอนุรักษ์อย่างเดียวไม่พัฒนาการแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้เกษตรกรก็จะเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องเพราะฉะนั้นเรื่องจุดสมดุล เป็นเรื่องสำคัญว่าอนุรักษ์กับพัฒนาอะไรที่จุดเหมาะสมนะครับกรมชลประทานก็ไม่ได้เน้นในเรื่องที่จะพัฒนาในลักษณะที่เป็นโครงสร้างแข็งอย่างเดียวหรือเกลอย่างเดียวนะครับหลังๆเราก็เน้นกรีนมากขึ้นเหมือนกันนะครับเน้นเอา nature based solution นะครับในลักษณะที่เอาธรรมชาติเป็นพื้นฐานมาการแก้ปัญหาในการแก้ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำนะครับไม่เช่นเช่นว่าเรื่องเอาเรื่องแก้มลิงเรื่องอะไรทั้งนี้นะครับมาดำเนินการนะครับนี่คือคือสิ่งที่กรมชลประทานดำเนินการการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยไม่ใช่แค่การดำเนินการแค่เพียงโครงสร้างนะครับต้องคำนึงถึงธรรมชาติต้องคำนึงถึงชุมชนสิ่งแวดล้อมก็ที่ดีก็จะมีผลต่อการมาจัดการน้ำที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อความยั่งยืนนะครับการพัฒนากับสิ่งแวดล้อมจะต้องมีจุดสมดุลและก็เหมาะสมครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมชลประทานค่ะ ท่านวิทยาแก้วมีนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ